อ่านะครับกราบสวัสดีครับผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้ร้านเราก็กลับมาอีกแล้วนะครับ กับการปล่อยเช่าบูชานะครับ แล้วก็รีวิวเหรียญให้ชมนะครับ ก่อนจะปล่อยเช่าให้พี่ๆน้องๆหลายคนนะครับ อ่าวันนี้ก็มาในรุ่นอ่ารับเสด็จปีหกสี่นะครับ หลวงพ่อพัฒน์ของหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนะครับ หรือว่าหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมนะครับ พระที่เกจิสายมหาชนร้อนแรงนะครับ ของประเทศไทยในตอนนี้นะครับอ่า เป็นพระที่สายนครสวรรค์นะครับ วัดห้วยด้วนอยู่ที่นครสวรรค์นะครับ ใครคนนครสวรรค์ก็คงจะรู้ดีนะครับ ว่าท่านสุดยอดแค่ไหนนะครับ หลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนะครับ เป็นพระสายมหาชนที่ทำประโยชน์ให้แก่พ่อแม่พี่น้องมากมายนะครับ ในทำนุบำรุงศาสนา แล้วก็ช่วยเหลือคนทั่วไปนะครับ สร้างโรงพยาบาลสร้างโรงเรียนอะไรต่างๆนะครับ สุดยอดเกจิแห่งนครสวรรค์จริงๆนะครับ อันนี้ก็เป็นรุ่นรับเสด็จหกสี่นะครับ ออกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เป็นรุ่นพิเศษนะครับ จัดสร้างแล้วก็เป็นรุ่นที่มีการนำเข้าถวายวังนะครับ นำเข้าถวายวังนะครับ อันนี้พระที่ผมได้มาก็เป็นอ่าลังอุปถัมภ์นะครับ ลังพิเศษเลยนะครับ ลังอุปถัมภ์นะครับ จัดสร้างไม่เยอะนะครับ รุ่นนี้รุ่นรับเสด็จนะครับ มาชมเหรียญกันเลยนะครับ อันนี้ก็ปล่อยเช่าบูชาใน Shopee และ Lazada ด้วยนะครับเนี่ยครับ รุ่นรับเสด็จ เหรียญค่อนข้างจะทำพิมพ์มาได้สวยงามมากนะครับ แล้วก็แยกออกเป็นหลายพิมพ์นะครับ ก็จะมีพิมพ์ครึ่งองค์หรือพิมพ์หลวงพ่อคูณนะครับ เอาเอา หล่นละ เดี๋ยวใส่ฝาไม่ดีนะครับ นี่ครับ พิมพ์สวยสุดยอดมากนะครับ นี่ครับ เอาไว้บนฝาแล้วกัน อ่ะนี่ครับ พิมพ์เต็มองค์ หนึ่งหนึ่งองค์นะครับ แล้วก็พิมพ์ครึ่งองค์อีกสององค์นะครับ นี่ครับมานำมาปล่อยเช่าบูชาให้พี่ๆน้องๆนะครับ อ่า นี่ครับ เดี๋ยวจะพามาชมชมเหรียญก่อนนะครับ อ่า ก่อนจะ ให้พี่ๆน้องๆได้ตัดสินใจนะครับ ว่าชอบจะเช่าดีหรือเปล่านะครับ พิมพ์เต็มองค์นี้ก็สวยนะครับ เนี่ย โอ้โห แต่พิมพ์ครึ่งองค์หลวงพ่อพิมพ์หลวงพ่อคูณนี่ก็สวยเหมือนกันนะครับ อ่า มาชม อันนี้น่าจะเป็น อันนี้เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ เนื้อทองเหลืองเต็มองค์นะครับ พิมพ์เต็มองค์เนี่ยครับ รับเสด็จนะครับ เนี่ยเนื้อทองเหลือง เป็นพระทรงรูปไข่นะครับ อ่า นี่ครับ ต่อโค้ดทุกองค์นะครับ โอทำหน้าหลวงพ่อกับพิมพ์ได้สวยงามนะครับ นี่ครับ นี่ครับ สวยมากนะครับ รับเสด็จเนี่ยครับ ตรงพื้นเหรียญจะเหมือนเป็นเส้นเสี้ยนนะครับ ไล่ขึ้นลงครับ นี่ครับ ต่อโค้ด คมชัดนะครับ โค้ดพัดนะครับ หลวงพ่อพัฒน์ปุญญากาโมนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นพิมพ์เต็มองค์นะครับ พระสวยมากนะครับ ไปเร็วนิดนึงนะครับ วันนี้รีวิวเหรียญเลยนะครับ โอ้โห รุ่นนี้นี่ ไม่มีเกแน่นอนครับ มีแต่พระแท้นะครับ นี่ครับ สวยนะครับ เป็นหนึ่งในรุ่นที่อยากให้เก็บสะสมกันนะครับ ใครสายหลวงพ่อพัฒน์นะครับ หรือใครศรัทธาหลวงพ่อพัฒน์นะครับ ควรมีนะครับ รับเสด็จนะครับ นี่ครับ นี่ครับยันสวยมากนะครับ อายุ เก้าสิบเก้า ปีนะครับ เลขโค้ดนะครับ เหรียญทองเหลืองเต็มองค์ สองแปดเก้าสอง นะครับ สองแปดเก้าสอง นะครับ เนี่ยไปซื้อหวยได้ไหม สองแปดเก้าสอง สวยงามมากนะครับ เนี่ยมีดอกบัวนะครับ พระครูวินิตปุญญากรเนี่ยนี่ครับ สวยมากนะครับ โอ้โห ยันเต็มนะครับ ยันคมชัดนะครับ อ่าครับ พิมพ์เต็มองค์นะครับ อ่า องค์แรกนะครับ ผ่านไป ตัดสินใจเอาเรื่องความสวยเอาเลยนะครับ ใครชอบก็เช่านะครับ ใครไม่เช่าก็น่าเสียดายนะครับ อนาคตพระมีราคาเดี๋ยวก็มานั่งเสียใจ ตอนราคาถูกๆไม่เช่ากันนะครับ อย่าให้มานั่งเสียดายนะครับ ผมแนะนำพระดีๆแบบนี้ อันนี้นะครับ พิมพ์ครึ่งองค์นะครับ รูปไข่เหมือนกันรุ่นพิเศษนี่ครับ เป็นพิมพ์เหมือนหลวงพ่อคูณนะครับ หลวงพ่อคูณบริสุทธิ์โทนะครับ รุ่นรับเสด็จ อันนี้ก็เป็นของหลวงพ่อพัฒน์นะครับ เอาพิมพ์หลวงพ่อคูณมาทำนะครับ นี่ครับ ใครชอบหลวงพ่อคูณก็ต้องมีนะครับ รุ่นนี้ อันนี้เป็นเนื้ออัปปาก้านะครับ อัปปาก้านะครับ สวยวิงวิงเลยนะครับ อัปปาก้าสวยใสนะครับ นี่ครับ ต่อโค้ดพัดเหมือนกันนะครับ นี่ด้านข้างนะครับ ใบหน้าทำได้สวยมากนะครับ หลวงพ่อพัฒน์ปุญญาปุญญากาโมนะครับ นี่ครับ อ่า ดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังวิงเลยครับ นึกว่าเนื้อเงินนะครับ เนื้ออัปปาก้านะครับ เนี่ย นี่ครับ ยันเต็มนะครับ สวยครับรุ่นนี้ เก้าเก้า เลขโค้ดนะครับ เนื้ออัปปาก้า หนึ่งสองเก้าสี่นะครับ หนึ่งสองเก้าสี่ครับ โอ้โห ชอบเลขเก้าเก้าใหญ่มากนะครับ สวยงามนะครับ นี่ครับ ตัดสินใจเอานะครับ เหมือนเนื้อเงินมากนะครับ เนื้ออัปปาก้า อันนี้ โอ้โห อันนี้เป็นเนื้ออะไรเนี่ย ชนวนหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แกะ ซีลแล้วกันนะ อันนี้เป็นเนื้อ เดี๋ยวส่องดูนะครับ น่าจะเป็นชนวนนะครับ ผมเดานะครับ ไม่มี โอ้ เป็นรายการพิเศษไม่ตัดปีกนะครับนี่ครับ ลองดู เนี่ยไม่เหมือนใครนะครับ เป็นชะ น่าจะเป็นชนวนนะครับ ถ้าดูไม่ผิด โอ้โห สวยมากนะครับ เพราะว่าไม่รายการพิเศษด้วยนะครับ เนี่ยต่อโค้ดพัดเต็มนะครับ โอ้โห รุ่นพิเศษรับเสด็จ เนี่ยครับ ไม่ตัดปีกนะครับ เนี่ยเขาเรียกรายการพิเศษนะครับ น่าจะสร้างน้อยกว่ารายการปกติทั่วไปนะครับ งดงามมากนะครับ รายการพิเศษ ดูด้านหลังครับ ดูเลขโค้ด เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ หกสอง โอ้โห นึกว่าเลขเบิ้ล แต่หก โอ้โห เลขต้นนะครับ หกสอง อื้อหือ สุดยอดมากนะครับ เลขหกสอง สวยครับ อืม ผิวสวยๆเลยนะครับ เนื้อชนวนนะครับ ชนวนนะครับ เนื้อเนี่ย ผมมั่นใจว่าชนวน สวยครับ รายการพิเศษ ใครชอบแบบสร้างน้อยรายการพิเศษก็จัดได้นะครับ เอาครับ มีทั้งหมด สามเหรียญนะครับ รุ่นรับเสด็จนะครับ รุ่นพิเศษนะครับ จัดสร้างถวายวังด้วย เป็นหนึ่งในรุ่นที่สวยงามมากนะครับ พิธีดีนะครับ ปีที่แล้วเนี่ย อ่ะจัดเช่าบูชาใน Shopee และ Lazada เหมือนเดิมครับ เก็บปลายทางได้นะครับ เดี๋ยวส่งลิงก์ให้ในล่างคลิปแล้วก็ ในคอมเมนต์นะครับ ทิ้งไว้ให้ในคอมเมนต์นะครับ เผื่อใครชอบก็เช่าหากันได้นะครับ สนับสนุนกันได้นะครับ พระดีๆนะครับขลังๆนะครับ เก็บ ไว้ให้ลูกหลานก็ได้เก็บเช่าไปแจกก็ได้นะครับ มีคุณค่ามากนะครับหลวงพ่อพัฒน์ปลุกเสก สุดยอดเข้มขลังทุกองค์นะครับ รับประกันพระแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ได้รับของแน่นอนนะครับ อ่ะสนใจก็เช่าหากันนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับคลิปนี้นะครับ สนใจก็สนับสนุนกันได้นะครับ ฝากติดตามกดไลค์กด Subscribe นะครับ คอมเมนต์ติชมกันได้นะครับ สำคัญเลยกด Subscribe ไว้นะครับ มีพระอัปเดตมาให้ดูเรื่อยๆนะครับ ขอบพระคุณมากครับทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบพระคุณมากครับ